ชีวิตผู้หญิงหากิน หาเงิน ช่วยเหลือครอบครัว อยู่มาหลายปี มีฝรั่งเลือก ที่จะเอามาเป็นเมียแต่หัวใจเลือกที่จะอยู่ตรงนั้น เพื่อให้ได้เงินมากที่สุดกับการช่วยเหลือตัวครอบครัวนะคำว่าเสาหลักครอบครัวอ่านแล้วจุกพี่น้องคะเนาะป่วยติดโรคกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่รับไม่ได้หน้าอับอายเนาะสร้างกระท่อมให้อยู่หลังบ้านเพิ่งกลับไปหมาดๆพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหัวอกของคนเราเนาะเออหัวอกคำว่าแม่นะคะอืมหลายคนบอกว่าห้ามพูดเรื่องแม่มันบาปแม่ทำอะไรไม่ผิดเพราะแม่ผู้ให้ชีวิตจริงๆแล้วว่าอ่าถ้าแม่ทำผิดเราเป็นลูกนะเป็นลูกผู้ที่ให้ผู้ที่ดูแลผู้ที่ใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างมีสิทธิ์โต้ตอบและดึงให้เขาได้สติมันถึงจะถูกไม่ใช่หยิบยกให้เขาเป็นแม่เป็นพ่อคนผู้ให้ชีวิตทำอะไรได้ทุกอย่างทั้งทั้งที่ผิดกับลูกทั้งทั้งที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากลูกนะฮะสุดท้ายเดียวดายป่วยนะสภาพในตอนนี้อะมาดูกันพี่น้องขาคำนี้จะได้ยินบ่อยยายจ๋าจะเป็นคนบาปบ้าปากพูดเรื่องพ่อแม่เออเดี๋ยวนรกจะกินหัวยายจ๋าปูเสื่อรับบาปนั้นนะฮะทุกคนแต่เอาความเป็นจริงธรรมะนะฮะหัวอกคนเป็นแม่และสัจธรรมเนาะไม่ใช่ว่าผู้ให้ชีวิตจะทำอะไรได้ทุกอย่างอืมและก็ไม่ใช่ว่าลูกจะไม่มีสิทธิ์โต้ตอบหรือดึงแม่พ่อให้กลับมาเข้าใจและเป็นครอบครัวที่มีความสุขกันใหม่ได้นะคะทุกคนสำหรับยายจ๋านี่บอกเลยข้อไหนไม่ถูกต้องยายจ๋าดัดทุกตอนมาเข้าเรื่องกันเนาะชีวิตผู้หญิงหากินยายจ๋าเอ้ยนะคะเพื่อครอบครัวทั้งชีวิตนะคะหาเงินมาตลอดอืมมีฝรั่งขอแต่งงานแต่พูดคุยกับเขาแล้วก็กลัวเนาะถ้าเกิดว่าแต่งไปเรากลัวไม่ได้เงินพอที่จะใช้จ่ายนะคะอืมเพราะว่าก็คุยกับทุกคนนะเหมือนเราขายตัวเนาะทำงานนะคะอืมคือเรียกร้องได้แล้วก็มีฝรั่งที่ส่งให้อยู่เมืองไทยคนนี้มาสองสามคนในช่วงแรกก็สนุกเฮ้อเหิมกับเงินนะคะเขาก็มาไม่ชนกันอ่าแต่พอคนไหนชนกันก็เลิกไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่ใช้เวลาแบบนี้มานานนมเนาะแต่ไม่มีตัวตนแล้วก็ไม่หยุดตัวเองที่จะไปรอผู้ผู้ชายที่ให้เงินอืมเขาไปปั๊บก็กลับมาทำงานนะคะเนาะ ในชีวิตทั้งชีวิตเหนื่อยหนักติดโรค นะ ติดโรคไม่รู้ติดมาจากใครอ่ารักษาตัวเองเนาะเงินที่มีก็หมดนะคะก็เลยต้องกลับมาบ้านเพื่อมาพึ่งพาอาศัย ให้แม่ดูแลนะคะกลับมาบ้านพ่อแม่อับอายผู้คนเงินที่ส่งมาก็ไม่เหลือนะคะอืมเนาะเขาพูดคำเดียวว่ามึงน่าอายเป็นโรคแบบนี้แล้วมึงกลับมาทำไมทำให้พ่อแม่อายชาวบ้านนะคะก็ร้องไห้เสียใจเอาจะให้ไปไหนเล่าถ้าไม่ให้กลับมาบ้านแล้วเงินทองที่ค่อยทำขายได้ค่อยกระส่งมาให้แกเจ้านะคะอืมเนาะเขาก็เลยให้แยกอยู่เราเอ้ยเรื่องแยกอยู่นะเราไม่เราเข้าใจแกบอกนี้เรื่องแยกอยู่ตอนนี้คือคนป่วยหนักนะคะส่งข้อความนี้มาเนาะ แยกอยู่เราเข้าใจเนาะสร้างกระท่อมให้อ่า รักษาตัวเองนะคะ แม่ก็ทำกับข้าวมาส่งอยู่แต่ก็เหมือนกับไม่อยากจะทำแล้วก็ทั้งกระแทกทั้งว่าทั้งติแล้วก็พูดคำหนึ่งว่าอ่ะมึงอยู่ตั้งนานทำงานตั้งนานเงินไม่มีติดตัวเลยเหรออืมตอนจะมานะคะตอนที่มานี่ประมาณสามเดือนที่แล้วแกก็บอกว่ามีเงินติดมาประมาณสองหมื่นแต่ว่ามาถึงแม่ก็ถามเอาก็เลยให้แกไปหมื่นหนึ่งนะก็รักษาตัวเองมาบอกเลยวันนี้นะคะ เออ มานอนคิดแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะของตัวเองในสภาพวันนี้นอนคิดอืม ว่าโอ้โหชีวิตเราตัวคนเดียว นะคะตุยคนเดียวหาเงินเพื่อเลี้ยงทั้งครอบครัวแต่วันนี้พอเราได้เจ็บป่วยขึ้นมานะตั้งสติได้ว่าเรารักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะแม้กระทั่งคำว่าพ่อแม่คำพูดเขาไม่อยากจะดูแลด้วยซ้ำอืมแล้วแถมเขาย้ำเสมอหน้าอายคนอื่นไปเข้าไปได้ดิบได้ดีได้ไปอยู่เมืองนอก ไอ้เธอนี่หอบโรคที่ไม่ดีกลับมาบ้านให้เขาอายมึงจะกลับมาทำไมทำไมไม่ตุยตุยอยู่ที่นู่นมึงจะมาให้พ่อแม่หน้าอายชาวบ้านทำไมนี่เป็นคำที่ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะก็จุกในหัวใจแต่วันนี้ไม่มีแรงไปไหนก็น้ำตาไหลก็บอกกับแม่ขอโทษแม่อืมขอโทษนะคะความรู้สึกตอนนี้บอกตรงๆเลยนั่งเขียนหาเธอนะยายจ๋า ฟังหลายวิดีโอเกี่ยวกับคำว่าแม่นั่งเขียนหาเธอตอนนี้ไม่รู้ชีวิตพี่ จะไปถึงไหนก็เช่นกันนะคะจะไปได้นานแค่ไหนเนาะชีวิตทั้งชีวิตเสี่ยงทำมาหากินเพื่อพี่เพื่อน้องอืม เพื่อพ่อเพื่อแม่นะคะแต่วันนี้นอนอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเหลียวแลเนาะ น้าที่เป็นน้องของแม่ ที่คอยเข้ามาดูและก็บอกเสมอว่ารักษากายรักษาใจอืมคนเราหนีไม่พ้นความตุยเธอทำดีที่สุดแล้วเธอปล่อยพ่อแม่เข้าไปเขาจะว่ายังไงก็เฉยพยายามทำใจให้สบายนะพอโรคภัยไข้เจ็บเนาะอืมจะได้ไม่จองไม่รู้สึกแย่กับพ่อแม่ให้หนักไปสำหรับน้านะก็จะเข้ามาดูทุกวัน ทำกับข้าวกับปลานะคะก็จะมีถ้วยไว้ให้เฉพาะเราเขาก็จะมาเทให้เนาะถือว่าอันนี้ก็ได้คำและคำพูดนั้นอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดแม่ตัวเองนะลูกเออทำใจให้ผ่องใสให้ถือว่าเป็นกรรมในสิ่งที่เราทำกับเขาไว้อืมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้แม่มึงอ่ะมันนิสัยอย่างนั้นแหละนะก็พยายามพูดและดึงอยู่ว่าลูกเป็นแบบนี้เพราะอะไรแล้วระยะเวลาเข้าหาเงินอ่ามันก็ส่งมาให้มึงหมดมึงนั่นแหละไม่รู้จะคิดถึงลูกก็เหมือนกับอารมณ์ต่ออารมณ์นะคะอืมอารมณ์ต่ออารมณ์ใส่กันนะก็เลยบอกไม่อยากยุ่งล่ำไรแต่อย่างน้อยก็ลอยเข้ามาดูร้านแต่เงินทองจะมาจุนเจือก็ไม่ได้นะคะอืมแต่อย่างกับข้าวนี่ก็แวะเข้ามาดูอยู่ไปอนามัยหายามาให้อยู่นะคะก็ปลื้มปิติอยู่ก็น้ำตาไหลกราบขอบพระคุณนะที่เราไม่เคยได้หยิบยื่นให้เขาเลยในชีวิตนะคะก็มีแต่ให้กับพ่อกับแม่เออก็น้ำตาไหลนะก็บอกย้ำเสมอว่าทำใจให้ผ่องใสอ่าความตุยหนีกันไม่พ้นนะความตุยหนีกันไม่พ้นไม่ว่าหนูป่วยหนูอาจจะอยู่ได้ยาวนะแข็งแรงอยู่นี่ก็เป็นความดันผู้เฒ่าเนาะอาจจะวิวไปก่อนก็ได้ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วให้ตั้งสตินะอ่านี่คือแรงจูงใจนะก็ได้พลังใจตรงนี้แหละยายจ๋าเอ้ยแต่กับแม่อ่าบอกเลยว่าสุดหัวใจแกจะเสียใจกับเราบ้างไหมแกจะห่วงเราบ้างไหมแกจะนึกถึงยามที่มีเงินของเรามาใช้ด้วยบ้างไหมนะคะคำเหล่านี้เคยถามกับแกไปแต่แกก็จะพูดว่าอ่าแกก็จะพูดว่ากูจะไม่คิดได้ยังไงกูเป็นแม่มึงกูผู้ให้ชีวิตเขาจะพูดอยู่แค่คำเดียวเหมือนไม่ปลดล็อกไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกันได้ดีเลยนะคะวันนี้อยากฝากยายจ๋าบอกทุกๆคนนะคะอืมฝากถึงทุกๆคนนะคะการรักครอบครัวนะรักได้อย่าลืมรักตัวเองหาเงินให้ครอบครัวนะหาเงินได้นะให้เขาได้แต่อย่าลืมเซฟไว้ให้เจ้าของอืมอยู่ได้ทุกวันนี้ก็ได้มาฟังวิดีโอและกำลังใจของยายจ๋านะคะหลายๆเรื่องราวที่ทำให้ตั้งสติชีวิตหนีไม่พ้นความตุยอืมรักษากายรักษาใจเพื่อที่จะอยู่แล้วก็ได้นะเป็นพลังกำลังใจพี่มีโทรศัพท์เก่าอยู่เครื่องนึงดู YouTube ได้อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะอืมของบ้านน้าเขานะคะให้นะไม่ได้จ่ายอะไรนะคะก็มีเงินป่วยพอได้กินเล็กน้อยรักษาตามอัตภาพเนาะของของหมออนามัยนะคะอืมเนาะก็สู้ๆกันไปนะคะขอให้ยายจ๋าจัดรายการแบบนี้ไปอีกยาวๆไกลนะคะเพื่อเป็นประสบการณ์และเป็นคติเตือนย้ำเตือนนะคะให้หลายๆคนได้มีสติถอยหลังมารักตัวเองเนาะโอ้พี่น้องขานึกถึงแล้วก็ว่า นี่แหละ ชีวิตคนคนหนึ่ง เสียสละเพราะครอบครัว ถ้าเราไม่ได้ติดโรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายกาจเนาะมีโอกาสมาเมืองนอกทำงานทำการ ก็ยังยังมีอนาคตที่จะนั่นนะคะแต่ถ้าอยู่ตรงนั้นจนที่พลาดพลั้งติดโรคภัยไข้เจ็บย้อนหลังกลับไปหาครอบครัว แล้วครอบครัวไม่ใส่ใจนี่โอ้ยเนาะเนาะก็ขอให้คุณพี่สุขภาพดีขึ้น ถ้าอยู่เมืองนอกนะโรคเนี้ย อืม เอช ไอ วี เนี่ยโรคเนี้ยนะบอกตรงว่าอยู่เมืองนอกเขามียาบรรเทาหายนะคะอืม แต่เมืองไทยเราก็เอาเอาตามสถานภาพนะคะก็ขอให้ทำจิตใจได้ผ่องใสเรื่องของพี่ก็จะได้เป็นวิทยาทานให้กับโลกกว้างได้รู้แล้วก็ได้สติ ไม่ว่าเราอยู่ณฐานะณไหนเกิดมาคนเดียวตุยคนเดียว เราก็เป็นคนเก่งที่ได้โอกาสหาเงินช่วยเหลือครอบครัวถึงแม้วันนี้เราจะแย่สุขภาพร่างกายไม่ไหวและไม่ได้กำลังใจจากคนที่เราช่วยเหลือก็ตามเนาะอย่างน้อยก็มีหัวใจเข้มแข็งละขอบคุณขอบคุณสำหรับคลิปนี้เนาะยายจ๋าอ่านทีแรกบอกเลยว่าโหสะอื้นเข้าไปในหัวใจ จุกแทนกับคำว่าแม่บางคน อืมแม้กระทั่งลูกป่วย ยังไม่อยากที่จะรับสภาพ หัวใจทำด้วยอะไร